สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเราอยู่กับคลิปที่ 3สำหรับเกม Dragon Ball Sparking Zero แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะจัดตัว fight นะครับระหว่าง คูลเลอร์นะครับกับฟรีเซอร์ versus กันนะครับ คูลเลอร์นะครับจะเป็นพี่ชายของฟรีเซอร์นะครับ และฟรีเซอร์ก็จะเป็นร่างโกลเด้นฟรีเซอร์นะครับเราจะลืมว่าคูลเลอร์จะมีร่างอีกหนึ่งขั้นจะเป็นร่าง จะมีร่างมากกว่าฟรีเซอร์หนึ่งขั้นครับซึ่งในครั้งนี้เราจะจัดการประลองขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและเราไปกันเลย
この姿でも試してみたい。
อยากใช้ร่างนี้ทดสอบอยู่พอดี ว่าใครเหนือชั้นกว่ากัน
どっちが上かってことを。
มาละมีคำพูดด้วยละ
当然俺が上に決まっている。
ฉันก็ต้องเหนือกว่าแกอยู่แล้วสิ ฉันจะสั่งสอนให้แกรับรู้ถึงจุดยืนของเป็นคู่
分からせてやろう。弟の立場というやつ。
จุดยืนของเป็น หุยพูดติดพันเฉย จุดยืนของพี่น้องเอาใหม่ มาดิ เดดบีม ตายซะ เรามาสู้กันดีกว่าว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน
邪魔ですね。
เกะกะจังเลย ยิงมาเหรอ แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นคนที่แกร่งกว่าแกอีกฟรีเซอร์ อุ้ยชิบหายแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
地獄を見せてやる。
แกจะได้เห็นนรกเดี๋ยวนี้เหรอ อุ้ยไม่โดนอีก
邪魔ですね。
เกะกะจังเลยไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาจริงแล้วละมาดิมาดิอ๋อ
地獄を見せてやる。
แกจะได้เห็นนรกอีกรอบนึง เฮ้ย เฮ้ยโย เฮ้ย
俺は一切の容赦。
ไม่อ่อนข้อเด็ดขาดจนกว่าฉันจะจัดการจะหยุด แกได้ มาดิ เปลี่ยนละเปลี่ยนตัวเฉย อ๋อแน่เหลี่ยมเนาะวีเซอร์ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม เปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ยอุ้ยเหลี่ยมจัด มาบูมาเวบูซะแล้ว ใจเย็นใจเย็น โอ้ย ฮิตโอ้ย
俺の勝ちだ。
โอ้ย ผมจะเปลี่ยนเป็นฮิตแล้วกัน มานักหยุดเวลานักฆ่าหยุดเวลามา มาดิมาดิ ฮึบ ฮ่อ
お前を時間の牢獄に縛り
ฉันจะขังแกไว้ในคุกแห่งกาลเวลา โอ้ยชนอีกแล้ว โอ้ลาวล่ะ
楽にしてやる。
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อย แกดูถูกด้วยการชาร์จพลังกันเหรอบู อุ้ย ไอ้กระจอกก็กระจอกอยู่วันยังค่ำชิบหาย แกว่าข้ากระจอกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวท่านี้หน่อย ข้ามกาลเวลา มาดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮียเก่งเกิน มาดิ ฮึบข้อ มาดิ มาดิ เดี๋ยวท่านี้หน่อย
お前に勝ち
แกไม่มีทางเอาชนะได้หรอกพ่อ เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะ
くたばれ。
ตายซะ อีกท่าหนึ่ง โอ้ชาร์จพลังปั๊บ มา
さっさと終わらせる。
จัดการให้เสร็จๆไปเลย
見せてやるぞ。これで70。
นี่แก มี70ไม่สิ มันคือ full power ยังไงล่ะอ๋อ full power เหรอฟรีเซอร์ แกใช้ full power เหรอ มาดิ
お前を時間の牢獄に縛り付ける。
ฉันจะขังแกไว้ในคุกแห่งกาลเวลาเฮ้ย อะไรเนี่ย แตกหนึ่ง full power แล้วไง แล้วไง full power
俺が終わらせてやる。
ฉันจะเป็นคนปิดฉากแกเอง แตกหนึ่งครับ
お別れだ。
ลาก่อน ต่อมาครับเป็น คูลเลอร์ครับรอบนี้ โอเค เอาละครับมา เรากลับมาเจอ fighting สำหรับนี้ครับฟรีเซอร์มาดิมาดิครับ มา
地獄を見せてやる。
แกจะได้เห็นนรกเดี๋ยวนี้ละ อุ้ย มาโดนด้วย เฮ้ย ตายครับ นี่ยังไม่ใช้ท่าไม้ตายเลยนะเนี่ยตายซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น นั่นมาโกคูแบ็กนี่หว่า โดนเสร็จซะด้วย บาเลีย <laughs> เจอบาเลียไปหน่อยเป็นไง มารอบนี้ เก่งเหรอแกเก่งเหรอโกคูแบ็กมา แล้วก็ บอกแล้วไงว่าข้าต่างไปจากน้องชายอะ เฮ้ย อ่ะฮะอันตรายพระผมควรจะรีบภัยดีกว่าไหมเนี่ย เรียบร้อยครับรีบภัยไปเลยใช้ ultimate ทีนึง เฮ้ย แหลกสลายไปซะ ไปพร้อมกับดาวตรงนี้ซะเลย เอออ่ะอ่ะอ่ะไซโคเนซิส อ๋อไซโคเนซิสเป็นการหยุดการเคลื่อนไหวหรือเปล่าอุ้ย มาดิ ผมว่า ผมต้องเปลี่ยนตัว รอบนี้โกฮังไป สุดโกฮังครับซุปเปอร์ไซย่า2เลยนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มา ลำแสง มัน เอาจริงสักหน่อยสิ โอ้ยไอ้เฮียไม่โดน ไม่ได้ละ ต้องสู้แบบต้องชนหมัดแล้วล่ะ ซูเปอร์ไซย่าโรเซมันเก่งเกินไปเป็นซูเปอร์ไซย่าที่แบบต่างจากบูอ่ะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือน แนวเส้นทางบอกว่าสมมุติถ้าเป็นโกฮังอ่ะเป็นโกคูเป็นเส้น เป็นเส้นทางซูเปอร์ไซย่าบู โกคูแบ็กโรเซนะครับเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเหมือนแต่ละตัวอย่างโกฮังอะไรเงี้ยโกฮังจะเป็นซูเปอร์ไซย่าเอาไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่ามันจะเป็นร่าง ultimate เลยเหมือนเป็นการเลือกเส้นทางว่าเอ้ยร่างเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงถ้าเกิด ผู้ใช้เนี่ยมาเลือกใช้อีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน มา แล้วพลังเต็มที่ แล้วก็
これくらいの抵抗はしてやる。
ขัดขืนกันสักหน่อยก็ได้ อ๋อ พลังขึ้นเต่าทีนึงเรียบร้อยกูคูแบ็กแตกไปเรียบร้อย จบเกมครับโอ้ยยังไม่จบ น้ำมันเบอร์เซิร์กอีกนี่ว่ะ ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว เอาใครดี ขอเล่นโกเทนคูซูเปอร์ไซย่า3แล้วกัน อาจจะสู้ได้แหละ มาดิ บิสตอร์บาซูก้า มิสไซบอมเทคต่อเนื่อง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มา แล้วก็ชาร์จพลังให้เต็มที่ครับเราเตรียมปล่อย ultimate กันดีกว่า เฮ้ย มาบูแล้ว เข้าฐานพอดีเลย เอ้ยแต่บูร่างนี้มันกินไอ้นี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ มันกินไอ้โกเทนคูร่าง3ไปแล้วมันเลยใส่ชุดแบบนั้นเนี่ยมา เฮ้ยมึงเกินไป ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองซุปเปอร์โดนัท มา ต่อเนื่อง ลุยแล้วนะ เอาส่งต่อ <laughs> มีพิกโกโลด้วยซุปเปอร์ ไอ้เหี้ยเหมือนใน Legend เลยเพิ่งเห็นไปได้ไม่นานตัวใหม่ Legend อะ LF เหมือนกันเป๊ะ มาเมื่อกี้ข้าไปจะต้องเล่นกับมึงเลย เมสไซม่วงเท่ง มาเปลี่ยนอีกแล้ว มันแดกโกฮังเข้าไปทุกคน จอมไม้ผู้แข็งแกร่งกันเหรอ ได้การแล้วสิอุ้ย อุ้ยโกลเด้นคูดไม่ไหวแล้ว รอบนี้ ฉันลุยเอง มา รอบนี้ส่วนโกคู เราเครื่องต่อแต่ก็สู้ไม่ไหวเหมือนเดิม ถ้ามีเบจิโต้นะ อุ้ย สู้ไม่ไหว อุ้ย มา หลบเก่งเหลือเกิน เก่งไปหรือเปล่าเนี่ย วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติแล้วก็อุ้ยแม่งรู้ทันเอ้ยไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตีไม่ได้ตีไม่โดนเลย แต่มันตีโดนเราอ่ะคืออะไรวะ อ้าวบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยบั๊กอะไรเนี่ย หลังขึ้นเตา รู้สึกมันไม่โดนหรอเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย บั๊กเฉย เปลี่ยนตัวดิ บั๊กได้ไงก่อน บ้าบอมาบั๊กอะไรเนี่ย อ้าวเรียบร้อยดิบั๊กขนาดนี้ โอ้โห บั๊กอะไรเนี่ย
俺がやる。
มาอีกรอบนึง ทุกคนมาเรื่องจริงมันบั๊ก อีกรอบ เล่นใหม่ จบ บั๊กแดกครับทุกคน
この姿で邪魔ですね。
ครับรอบนี้โอเคได้แล้ว ได้ยัง มา เมื่อกี้บั๊กครับบั๊กตีไม่เข้าโอ้โหเหี้ยเนาะ ตายซะ เดดบีม สรุปเล่นใหม่เราก็เล่นมาตั้งนานโอ้จบแล้ว มา แกจะได้เห็นนรกเดี๋ยวนี้เหรอ ไม่โดน พอก่อนปะเมื่อกี้มันบั๊กอะเราจะจบแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเจอบั๊กไปทีโอ้จบเลยชีวิตขี้เกียจอัดเทปใหม่ด้วยนะครับเราก็จะสรุปได้ว่านะครับ คูลเลอร์ชนะฟรีเซอร์นะครับ พอบั๊กกระจายเราก็ไม่อยากอัดคลิปต่อเลยนะครับ ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับใครดูเพลินก็ เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปเพิ่มต่อให้ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้าบั๊กแดกบั๊กตีไม่เข้าครับ